เอาละครับ สวัสดีครับ นักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าทุกท่านครับ วันนี้Granblue Fantasy จะมารีวิวHallessena นะครับ ตัวเลื่อย จำไม่ได้ว่ารีวิวไปเลยหรือยังแต่บังเอิญอยากรีวิวนะครับ แล้วก็เป้าทดลองตอนนี้ผมเป็น เนปจูนด้วย คิดไม่ออกก็เลยเลือก Hallessena มารีวิวนะ นี่ครับ Hallessena ครับเป็น ตัวละครธาตุดินที่ขึ้น 5 ดาวจริงๆขึ้นมานานแล้วแหละนะแล้วก็ถูก rebalance ด้วยใน ช่วงที่ผ่านมานะครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณซูมิเระ อุเอตากะนะครับคนนี้เขาก็ถ้า จำง่ายๆนะครับใน Overlord ก็พากย์เป็นชาวเทียนะครับ เสียงจะแหลมๆคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็เขาก็จะพากย์อยู่ 2 เกม อีก 2 เกมหลักๆเลยนะครับ ก็คือคันไตนะฮะคันไตก็จะเป็น เรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวกับโซริวนะครับ แล้วก็เป็นเรือ พิฆาต ฟูบุกิคลาสทั้งหมดนะฮะในอนิเมะเขาก็พากย์เป็นฟูบุกินะฮะ ในเกมอซูเรนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ลงมือถือหรือว่าที่ ถูกทำมาเป็น PC ขาย Steam ตอนนี้นะฮะ ก็พากย์เป็นซาราโทกะนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกัน Queen Elizabeth นะฮะ มี War Sprite อาคาชิ แล้วก็ดัชแลนด์นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรือแบบเรือเด็กๆ เสียงแบบ แหลมๆหน่อยนะประมาณนี้นะ ผลงานที่แบบจำกันง่ายที่สุดนะ มาดูละครนะครับ ธาตุดิน ถ้าเป็น ตัว เทศกาลเนี่ยน่าจะคริสต์มาสหรือว่ายน้ำผมจำไม่ได้แล้วน่าจะคริสต์มาสนะ จะเป็นธาตุแสงนะครับ เผ่าดราฟแน่นอนอยู่แล้วมีเขานะครับ เป็น attacker แล้วก็ขึ้น 5 ดาวนะฮะ ถ้าเป็น ของตัวอื่นเทศกาลไม่น่าจะขึ้น 5 ดาวอยู่แล้ว อาวุธที่ถนัดเป็นขวานนะครับ แต่ถือเลื่อยนะบังเอิญในเกมมันไม่มีอาวุธประเภทเลื่อยนะก็เลยให้ถือว่าเป็น แบบอาวุธถือ2มือประเภทขวานแล้วกันหนักๆใหญ่ๆนะครับ มาดูโอกินะครับ โอกิเนี่ย มันจะแสดงผลดีที่สุดอยู่ที่ ตอนขึ้น 5 ดาวแล้วนะครับ ขึ้น 5 ดาวแล้วมันจะแสดงผล ดีมากนะฮะตรงที่ว่า จะเพิ่ม High Tension มานะครับ ก็เพิ่ม High มาตอนที่ขึ้น 5 ดาว ถ้า ไม่ถึง 5 ดาวเนี่ย ก็จะเพิ่มเป็นBoost Charge Attack นะครับ ตาม buff ตัวนี้นะครับ Divide Death Saw นะ มันก็จะเป็น buff รูปเลื่อยนะฮะ buff รูปเลื่อย มันจะบวก Charge Attack แบบนี้ ซึ่ง ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่บวกความแรง แล้วก็ขยาย cap โอกิด้วยตัวมันเองนะจาก buff อยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่หยิบมาใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ แต่ถ้าขึ้น 5 ดาวไปแล้วเนี่ย หลังจากโอกิเนี่ย ก็จะได้เป็น High Tension นะ ก็จะเป็น buff High ขึ้นมาอีกนะ ซึ่ง buff High เนี่ยยิ่งเพิ่มเยอะมันก็ยิ่งตีแรงยิ่งตีรัวนะครับ แต่ถ้าแลกกันก็คือโดนโจมตีเนี่ย buff High มันจะหายไปนะ มาดู skill อีกนะ skill กัน skill แรกตัวนี้ก็ หลบ2ฮิตนะครับหลบ2ฮิตคือ รีมาแค่นี้ง่ายๆเลยเพราะว่าตัว Hallessena เนี่ยมันต้องเลี้ยงเลเวลของ buff ที่เป็น buff เลื่อยนะครับแล้วก็ buff ไฮหลังโอกินะคือยิ่งเราเลี้ยง buff ไว้กับตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งจะตีเก่งขึ้นเท่านั้นนึกสภาพว่าให้เหมือนซุยฟงแล้วกันซุยฟงที่เราต้องเลี้ยง buff ดาบนะถูกตีก็หายอันนี้ก็เหมือนกันต้องเลี้ยง buff เลื่อยนะครับถูกตีก็หาย skill ที่2นะครับ On Your Toes นะฮะ skill นี้จะส่งผลดีที่สุดเต็มที่ตอนที่เลเวล100นะครับที่เลเวล100เพราะว่ากดที่เลเวล100เนี่ย มันจะได้ buff เลื่อยขึ้นมา2เลเวลเลยก็คือเก่งตั้งแต่ turn แรกเลย นะเก่งตั้งแต่ turn แรกเลยจริงๆ buff เลื่อยที่เลเวล3จะเก่งแบบเก่งมากแต่ถ้า turn แรกมามันก็ทำได้แค่เลเวล2นะ turn ต่อไปก็ค่อย rise ขึ้นไปเป็นเลเวล3นะ skill ที่3นะครับนี้ก็เป็น skill ดีคือมันดีกับตัวละครเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมี buff เลื่อยนะฮะพอมี buff เลื่อยเนี่ยมันจะบวก attack นะ skill ที่3มันจะเป็นบวก multi นะครับ จะเป็น multi บวก triple นะครับแล้วก็ บวก critical นะซึ่ง skill เนี้ยมัน buff อยู่ที่5 turn นะแล้วก็ skill มัน cooldown แค่6 turn เอง มันจะมีผลประมาณว่า หายไป1 turn อ่ะแล้ว turn หน้ามาก็สแปมได้ใหม่ มันเลย spam แบบ spam damage ง่ายหน่อย ability ครับก็ไม่มีอะไรมากให้เหมือนนึกถึงดาบซุยฟงก็คือยิ่งเลเวลเยอะก็ยิ่งแรงขยาย cap ด้วยตัวมันเองนะบวกทุกอย่างเหมือนซุยฟงได้เลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นเพิ่ม turn ละ1นะครับแต่ว่าลด turn ละ2ถ้าจะโจมตีของซุยฟงถ้าขึ้น5ดาวมันเพิ่ม turn ละ2ถูกไหมถ้าขึ้น5ดาวอ่ะแต่นี่มันเป็นเพิ่ม turn ละ1 max 5นะครับ แล้วก็ability ที่2นะครับ จะบวก damage ธาตุพิเศษนะครับสำหรับการโจมตีฮิตสุดท้ายใน Triple Attack นะอันนี้จะเหมือนสนับมือ Proving Ground ของธาตุมืด ที่ว่าตี Triple Attack แล้วฮิตสุดท้ายเนี่ยมันจะบวกธาตุเพิ่มขึ้นมานะแต่อันนี้ cap มันอยู่ที่ 50,000 cap <coughs> อยู่ที่ 50,000 แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ยิ่งเลเวลเลื่อยเราสูงเนี่ยมันก็ยิ่งขยาย cap ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ MB ครับ แนะนำให้ลงสายหลบให้เต็มที่นะครับแล้วก็ ลด อะไรลดเปอร์เซ็นต์การดูดตีนลงนะครับลดลงให้ต่ำที่สุดเพราะว่าเราต้องเลี้ยง buff เรื่อยนะฮะให้มันสูงสุดแล้วก็ทำหลบให้เต็มที่นะ support skill จะเป็นมีโอกาสที่จะหลบ all attack นะ แต่ผม ทำเป็นแค่หลบธรรมดาพอเพราะว่าถ้าเป็น all attack เนี่ยถ้าใช้การคัด 100% หรือว่าการใช้ท่า2โบเดีย เพื่อหลบ 100% อย่างนั้นมันดีกว่า นะดีกว่าเพราะว่ามันหาบอสที่โจมตีหมู่เนี่ยค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากยกเว้นจะเป็นบอส Guild War คือถ้าเป็นบอส Guild War มาอย่าเอาตัวนี้ลงนะครับแต่ว่าเป็นบอสปกติเอาลงได้นะฮะ ไปเดี๋ยวไปใช้งานกันเลยอ้อลืมตำแหน่งการยืน ตำแหน่งการยืนผมยืนตัวที่2นะเพราะว่าตัวที่3วาเซลาก้ามันต้องปาด เกตไปกับ ท่าแรกมันนะผมเลยยืนตัวที่2จริงๆยืนตัวแรกก็ได้แต่ว่าบานเนี่ยบานมันยืนตัวแรกมันจะได้ผลคุ้มสุดนะครับดังนั้นตำแหน่งตัวที่2ถ้าไม่มีบานควรมาอยู่ตัวแรกเลยเพราะว่าตัวมันจะตีแบบรัวถี่ยิบมากนะครับ พูที่เอาลงก็ด้านขวานะครับเป็นพูแมกนา basic พื้นฐานง่ายๆเลยนะ จะเอามาแสดงให้ดูนะครับว่า Hallessena เนี่ยมันเก่งด้วยธรรมชาตินะครับ คือพูไม่ต้องโหดมากนะตัวละครมันก็แรงได้นะ ทีมนี้นะครับ ผมใส่ มิเลียกับยายอาไปไว้เอาไว้กระโดดแบบ buff ทีมตอนแรกนะครับให้มัน buff เต็มที่ buff attack buff high อะไรอย่างเงี้ยช่วยๆกันกระโดดเข้ามามันจะน่ารำคาญหน่อยแต่ถามว่ามันแรงไหมแรงแรงครับ ไป go
さあ、資源の海へと帰りなさい。
โอเคทำ debuff ก่อน ให้คาร์ไลตี้ล้างตัวเองแล้วผมจะลิงก์กับเบอร์เซลาก้านะคือให้มันเป็นตัวแท้งไปด้วย1ตัวนะครับ แล้วก็ skill 3แบบสแปมได้เลย คือเริ่มต้นมาสแปมตั้งแต่แรกเลย skill มันเว้นระยะห่างแค่ turn เดียวเองงั้นสแปมเถอะ นะแล้ว skill 2กดตั้งแต่ turn แรกเลยครับเพราะว่าผมต้องการจะเร่ง buff เลือดให้เต็มที่นะครับ แล้วก็โอเค กด Uriel เซิร์ฟเวอร์ แย่หน่อยนะช่วงนี้ เดี๋ยวให้สังเกตดู damage มันจะแบบทะลุชาวบ้านเขา อ่ะตอนนี้มันอยู่ที่ 670,000 นะครับอยู่ที่ 670,000
水は時として牙を向くの。
อ่ะ ตอนนี้เลเวลเลื่อนมันขึ้นมาอยู่ที่เลเวล3แล้วเดี๋ยวให้ดูต่อไปเรื่อยว่ามันจะขยาย cap ยังไงนะ จังหวะนี้เดี๋ยวผมกด Yggdrasil ก่อนเผื่อได้ buff อะไรเยอะๆดีๆก็กดมา อ่ะได้ Revitalize ก็ดี
ラウダーレゾナンス。ベリベリ
อ่ะ 3.2M ไม่ต้องกดบาร์นะครับเนี่ยแค่เลเวลผมแค่เลเวล3เนี่ยไอ เลเวลเรื่อย โดนโจมตีนะครับโดนโจมตีเนี่ยเลเวลเรื่อยจะหายไป2นะครับจาก3มันเหลือ1และใน turn นี้มันเพิ่มมาอีก1เลยเป็นเลเวล2ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมาก ดอกสุดท้ายมันขึ้นไป 700,000 กว่านะ
グロウノス、俺の血をくれてやる。
ก็เดี๋ยวหลบซะ ใน turn นี้ตัวมังกรมันตายอยู่แล้ว ผมจะใช้บาน ตบ buff มันออกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ ตีไปเลย เรากดหลบไว้นะ กดหลบโอกิของเนปจูนไว้
アフターマス。
大いなる流れからは逃れられ、どうせ無駄なのよ。
นะหลบได้ คนอื่นหลบได้ คนอื่นโดนนะ Hallessena หลบได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวรอบานมันเต็ม จาก damage 600,000 มันเริ่มเป็น 700,000 แล้ว เพราะว่าเลเวลของเลื่อยเนี่ยผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันเริ่มแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ไม่ต้องพึ่งลิงก์ของบานด้วย คือมันจะตีรัวแล้วก็ตีแรงด้วยตัวของมันเอง
食い止める。
เนี่ยตัวละครหลักกับบานเนี่ยดูโอกิเนี่ย ไม่ได้แรงเท่าไหร่เลย นะครับเนี่ยอย่างบานยังไป 900,000 แต่ Hallessena มันแรงด้วยตัวมันเองนะตามเลเวลเรื่อยอย่างที่บอก วิ่งขึ้น 3.6M
グロウノス、俺の血をくれてやる。
แล้วตอนนี้ผมมีไฮเลเวล1ด้วย แล้วก็เลื่อยเลเวล5ท่าที่2ครับ คือถ้าจะเก็บไว้เติมเลเวลเลื่อยก็ได้ในกรณีที่ว่าเราโดนโจมตีแล้ว buff มันหายไปเก็บไว้เติมได้หรือว่าจะเอาไว้ฟาด damage เลยก็ได้ ก็คือว่า เราไม่สนอะว่ามันจะหายหรือเปล่า เรากดท่า2เพื่อ spam damage อย่างเดียวอะไรไปอย่างนี้นะ อันนี้ผมรู้ว่าบอสมันจะปล่อยโอกิมา ผมเลยจะเก็บไว้สวนกับมัน พยายามแบบทำให้เลเวลเลื่อยเราเยอะมากที่สุดนะ อันนี้จะคุ้มกับตัวละครตัวนี้มากๆ
暗く赤く
Attack จะไป
染め上げるアフターマス。
800,000 แล้วอะ ในขณะที่ตัวอื่นมันจะ cap อยู่แค่ 600,000 ใน pool ของผมอะแต่ว่า Hallessena มันแบบกระโดดไปไกลมาก
そんなものか。
โอเค มันตีที่เวเซลากา
いいだろう。
แทงไปคนเดียวเต็มๆไม่แบ่งใครเลย
試してみるか。
流れに
เนี่ยเห็นไหมคนอื่นมันตี cap กันที่ 600,000 อะ
無駄なの。
Hallessena นี่แบบซัดไป 800,000 อะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะกดท่านี้เติม damage นะครับ แล้วก็กดโบเดียคัตไป รอรับ trigger 25% เลย เพราะว่าจะปล่อยโอกิกัน แล้วก็มีบัตบาร์ทั้งทีมด้วย มันน่าจะแรงอยู่ จากที่ธรรมดานะครับ กับเลื่อยธรรมดาเลเวล5มันไปที่3.6 ล้านถูกไหม อันนี้เดี๋ยวมีบาร์เพิ่มเข้ามาด้วย มันน่าจะวิ่งถึงเหล็กหลัก4ได้สบายครับ
暗く赤く
4.3 ในขณะที่อื่นแบบมันได้บาร์ไปมันไปอยู่แค่
染め上げる
3M กว่า 3M กว่านั้น เพราะว่ามันไม่มีขยาย cap ด้วยตัวมันเองนะ Hallessena ขยาย cap เรื่อยๆ
流れは渡さない。
いいだろう。俺が片をつける。
ลิงก์
魂のレゾナンス、赤く狂い咲け。歪んだ魂め。食い止める。溺れ。行くぞ。
すべて押し流してあげる。
ก็ยังถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าแต่ละ turn มันหายไป2มันเพิ่มมา1มันเหมือนหายไป1นะ ถ้านับแบบ นับแบบ turn ต่อ turn มันหายไป1แต่พยายามเลี้ยงไว้ให้เยอะมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ดีกว่าครับ ตัวที่ combo กับ Hallessena แล้วรู้สึกว่าคุ้มมากมันก็มีบานนี่แหละ เพราะว่ามันเอาบานมาล่อกับตัวอื่น เว้นแต่ว่าเราจะมีตัวที่มาล่อตีนแทนอะไรประเภทนั้น
ましょう。
แต่ถามว่าจะ rise ขึ้นไปถึงเลเวล5ยากไหมมันก็ไม่ยากนะ เรามี skill 2เป็นตัวช่วยนะฮะเรามีอสูรเอาไว้คัดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเรามีการหลบนะฮะ หลบอยู่2ครั้งนะครับจาก skill แรก หรือว่าจะสับสู้บอสด้วย skill ตาบอดก็ได้นะฮะ ก็มีหลายวิธีนะครับ หลายวิธี ประมาณนี้ Hallessena นะครับ เป็นตัวที่ อย่างที่บอกไปเป็นตัวที่ damage เก่งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ด้วย pool ธรรมดาเนี่ยมันสามารถขยาย cap ด้วยตัวมันเองนะ แล้วก็ตีรัวแบบรัวแรงมากนะครับ 700,000เกือบเกือบ800,000นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นมันขับ cap ที่ 600,000เองนะ ประมาณนี้ ถ้าให้คะแนนผมให้อยู่ที่ 9 ถึง 9.5 นะครับ ถามว่ามันเล่นยากไหมมันเล่นไม่ยาก แต่เงื่อนไขมันพอมีนะครับ แต่ถ้าถามว่า ไอตัวที่มัน tier ที่มันใกล้ๆกันแต่เล่นง่ายกว่ามันมีตัวอะไรบ้าง มีซิกฟรีดที่ผมรู้สึกว่า tier ใกล้กันนะครับ แต่ว่าเล่นง่ายกว่าเยอะมากๆนะเพราะซิกฟรีดเนี่ยมันจะได้ damage จากท่าที่2นะครับ แล้วก็ damage เสริมโอกินะครับ แต่โดยความแรงโดยรวมว่า Hallessena มันดีกว่าซิกฟรีดนะครับ แต่ซิกฟรีดมันประโยชน์ใช้งานโอเคกว่า ใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าใครที่มี2ตัวก็หยิบมาเล่นก็ได้นะฮะอยู่ที่จัดทีมนะครับไม่ต้องจัดเหมือนผมก็ได้ตัวนี้ก็เป็น tier damage dealer ที่ดีตัวหนึ่ง ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะผมไม่ค่อยพูดคำนี้เลยนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันครับผมไม่รู้ว่า จะวนมาเจอตัวอะไรในRise of Beast นะฮะปกติผมจะเอามาเป็นเป้าทดลองของครู ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ผมก็จะลองเป้ากับพวกแมกนา2หรือไม่ก็พวกอสูร T1 ธรรมดานี่แหละเพราะว่ามัน ไม่ได้อึดมากนะมันก็สู้ง่ายอยู่สบายอยู่นะครับครับตอนนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ